สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมนะครับผมซีการผมสำหรับผู้คุยและวิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับสื่อน่าสนใจนะครับเป็นคนที่พูดคุยตรงกับวิจารณ์แบบตรงครับเด็กดีแยกแยะครับมันอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูไม่บอกต่อนะครับเป็นรายการสำหรับการรีวิวเมะนะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการเราเรามาไม่สไตล์ผมได้จำไปสดกับเลซี่นะครับพยายามรายการรีวิวนะเข้าใจแต่ละคนไม่สุดไปได้นะครับทั้งคนที่ดูได้ยังไม่ดูนะแต่มีคำพูดขยะใครที่ดูกันได้บ้างนะกล่าวขอไปการรับปวงนะครับเพราะเนื่องจากเป็นสไตล์ของช่องผมนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นการฟังการรีวิวผมนั้นก็โปรดใช้ใจและชมในการรับฟังด้วยนะครับโอเคครับผมมาชอบหรือกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเช่นนั้นนะขอบคุณมากครับใส่ตามกันครับขอฝากช่วยนะการนี้นะครับโอเคสนับสนุนผมมีด้วยข้างล่างครับสำหรับแชร์และเป็นประชิบและแต่ศรัทธาพวกคุณนั่นเองครับ ผมโอเค เอาละวันนี้กับการรีวิวอนิเมะสปริงยี่สิบห้านะครับก็เพิ่งเริ่มต้นนะเพราะซีซั่นนี้รู้สึกว่าถ้าเรารวมสอง cover รวมอะไรปันรู้สึกจะประมาณ สิบสี่ สิบห้า เรื่องนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เล่นนะซีซั่นนี้ก็ถือว่ามีเมะคุณภาพที่น่าสนใจดีแล้วตามก็ต้องรอดูนะตอนนี้ซัมเมอร์ก็จะฉายอีกอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยแหละครับตอนนั้นแหละก็รอดูกันนะว่ายังไงบ้างเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องที่สองนะครับแล้วเป็นอนิเมะที่จบที่ผมนั่งอยู่ใน list ที่จะรีวิวเนี่ยนะว่าเป็นเรื่องที่จบเรื่องที่สองนะครับเป็นอนิเมะภาคต่อนะครับจากผู้แต่งเดียวกันกับคิวกาปริศนาของจำนะครับซึ่งก็เรื่องอนิเมะเรื่องนี้ครับเคยมีอนิเมะภาคแรกเมื่อตอนซัมเมอร์ยี่สิบสี่นะครับผมก็หายไปประมาณเก้าเดือนได้หกเดือนนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะโอเคเป็นอนิเมะแนวลึกลับ school นะครับเรื่องราวโรงเรียนกับเรื่องราวของชายหญิงนะครับคู่หนึ่งเนาะในเรียนมัธยมปลายหนุ่มสาวนะครับที่ไม่ได้สนิทกันมากนะครับแต่มักจะเรื่องทำเรื่องประหลาดที่ไขปริศนาร่วมกันนะแต่ว่าตัวตัวของทั้งสองคนต้องการมีเป้าหมายจะเป็นคนธรรมดานะครับก็เราเป็นซีรีส์ลึกลับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจเลยนะโอเคครับก็เสียแล้วครับจะพูดกันเลยครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Shoushimin Series ครับหรือชื่อไทยโชชิมินวิธีการเป็นคนธรรมดาภาคที่สองครับตามนั้นหรือเราจะเรียกว่าเป็น cover สองก็ได้นะเพราะเนื่องจากว่ามันก็เรียกภาคสองเป็น cover สองมันก็แทบไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วเนาะตามนั้นนะครับโอเค โชชิมินภาคสองครับก็รอดูกันนะว่ายังไงบ้างนะสำหรับภาคนี้นะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่าอ่าเรื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพูดกันเลยนะครับเมื่อกี้รวนๆขอไปนะสปริงยี่สิบห้านะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจเนาะเราเห็นอนิเมะแต่เรื่องเนี่ยมากมายมีอะไรที่แบบน่าสนใจมีอะไรที่น่าติดตามอยู่แต่ก็ต้องพูดว่าอาจจะเป็นสองซีซั่นถัดมาจะเป็นซีซั่นที่ใครหลายคนมองจะน่าเบื่อมากเพราะมีอนิเมะน่าสนใจอยากได้อนิเมะใหม่ๆอะไรบางก็ตามแบบไม่น่าสนใจอะไรเนี่ยก็เลยจะบอกว่าน่าเบื่อแต่ก็ต้องพูดตรงๆนะคือถ้าที่ผมได้ดูมาตอนนี้คือมันก็จบประมาณโอ้จบประมาณสองเรื่องนะตอนนี้ก็จะพูดว่ามันก็ยังพอเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจแล้วก็มีอนิเมะดีๆอย่างคดีวินเตอร์อะไรแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้สองซีซั่นจากนี้จะเป็นซีซั่นที่ดีมากกว่าสปริงไหมแต่ณตอนนี้คือสปริงมีอะไรที่น่าสนใจและเป็นซีซั่นที่สนุกที่สุดนะถ้าที่ผมดูมาตลอดที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเรื่องในหลังจากนี้เรื่องก่อนหลังจากนี้อาจยังไม่จบนะครับตามนั้นแหละโอเคส่วนเรื่อง Shoushimin นะครับก็นับว่าเป็นอนิเมะที่เรียกว่าน่าสนใจและเป็นอนิเมะที่ ผมว่าใครคนน่าจะชอบจากซีรีส์แต่ภาคแรกนะครับต้องดูภาคสองจะมีการยกระดับออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะโอเคครับสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้เราสามารถดูลิขสิทธิ์ทั้งเป็นบ้านเราจะมีด้วยกันหมดสองที่นะครับที่แรกในแอปครับผม iQIYI นะครับตามนั้นก็เสียเงินดูนะเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องคุณภาพอาจจะมันก็สามารถดูฟรีได้แต่ว่ามันจะมีเรื่องของโฆษณาอยู่นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าน่ารำคาญพอสมควรเลย <laughs> ตอนนั้นนะครับผมส่วนอีกที่หนึ่งครับผมคือ Ani-One นะครับผมเอเชียและไทยแลนด์นะก็ ตอนช่วงที่ฉายเนี่ย Ani-One มันจะมี Ani-One Thailand จะมีปัญหาเรื่องซับอ่า delay เนาะซึ่งอันนี้ก็แก้ไขไปแล้วนะครับตัวนี้ผมได้ดูล่าสุดนะครับ Ani-One นะครับผมก็มีทั้งแบบเสียเงินแล้วก็ไม่เสียเงินเสียเงินก็จะมีอนิเมะบางเรื่องที่อ่าได้ดูนะครับแต่ว่าปิดเป็นสมัครสมาชิกนะครับก็สามารถไปสมัครได้แล้วแต่พวกคุณแล้วกันเนาะตอนนั้นนะครับโอเคเขามาสอบตัวทั้งสองที่นะครับที่มีเสร็จเราดูกันนะแล้วก็ Ani-One ดูฟรีไอชีก็ดูฟรีเหมือนกันแต่อาจจะมีไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ดูที่ Ani-One ผมไม่รู้เหมือนกันว่าโชชิมินตอนนี้ไอชีมันปิดเป็นพรีเมียมยังเออตอนนั้นนะครับผมก็ทั้งสองที่นะครับแล้วก็อยู่เถื่อนนะครับขอร้องนะมีรู้สึกที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายอันนี้ถามจริงครับพี่เองดูเถื่อนก็ ไอเหี้ย YouTube มันเข้าถึงง่ายมากอ่ะคือ <laughs> อยู่ดูดูถือก็โง่อันนี้เอาตรงมันมี YouTube อ่ะโหล เออตอนนั้นนะครับผมโอเคเอาเราความคาดหวังโชชิมินครับโชชิมินเป็นซีรีส์ที่ ผมพูดตั้งแต่ภาคแรกแล้วกันคือเป็นซีรีส์ที่ผมนั้น enjoy กับเรื่องหาลึกลับแล้วก็ ซีรีส์นี้มันมีศิลปะการเรื่องที่นำเสนอนั้นเจ๋งมากแล้วผมพูดเลยว่าผมยกให้ซีรีส์เป็นซีรีส์ art style แบบ background หนึ่ง art style background แห่งปี art style แห่งปีแหละเรื่องมุมกล้องเรื่องบทพูดนักพากย์ character โอซาไนอะไรต่างคือแบบมันมีเสน่ห์เรื่องราวแต่ก็ต้องยอมรับตรงว่าโชชิมินเป็นซีรีส์ที่ ค่อนข้างดีจะเฉพาะทางมากกว่าเฮียวกะแล้วก็ค่อนข้างโดนกดคะแนนและข้อครหาอันนี้ผมสังเกตได้ชัดเจนมากว่าซีรีส์โชชิมินภาคแรกโดนข้อหาหนักเออโดนกดคะแนนหนักไม่รู้ไม่ไม่เข้าใจกันแล้วที่ว่าคะแนนภาคสองของคุณจะเห็นน้องคุณจะตกใจว่าทำไมมันห่างกันขนาดนี้วะตอนนั้นนะครับผมแต่ว่าอ่ะรอดูแล้วกันนะภาคที่สองก็เป็นภาคที่สองก็เป็นเนื้อหาที่ก็ต่อเนื่องจากภาคแรกช่วงตอนจบก็ต้องดูว่าภาคที่สองจะมีเรื่องราวที่ทำได้ดีมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนกันนะเนาะโอเคโซโลทำครับลาบิเดตอ่ะลาบิเดตอาจจะเป็นโซโลที่คุณพวกคุณหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นหูคุ้นตาเพราะว่าโซโลลาบิเดตก็ผลงานค่อนข้างดีอาจยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะถ้าเป็นผลงานที่เราจะน่าจะเคยดูกันก็คือซาซันไมที่คำโคงแมปป้าแล้วก็ตัวของอันเดโกมอนเฟิร์สนะครับผมที่ลาบิเดตทำซึ่งงานภาพก็เรียกตรงไม่ใช่เล่นเลยแล้วก็ผลงานของโชมินที่ลาบิเดตทำในภาคแรกก็เรียกว่าดีมากนะครับเรื่องเรื่องงานแอนิเมชันโดยรวมทั้งหมดนะก็ต้องเราดูภาคสองจะเป็นภาคที่ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะตอนนั้นนะครับส่วนตัวของผู้กำกับคนเดียวบทนะครับเหมือนเดิมทั้งคู่เลยนะครับก็คือตัวของคันเบะมามารัวครับก็เป็นผู้กำกับไอฟิลิกเนาะโอเบเดบกินะครับและโจนะครับพึ่งจดหมายคิมิโตะโบคุสองภาคโฟเวสไรเดอร์แล้วก็พอมเมแลสองพันนะครับอาคนเขียนบทโอโนชิยะครับซึนิทาบ้าเพอร์เฟกไซเดอร์โบโซเซทุสกิในโคนี้พอมนี้ว่าแลแปดสิบหกชาโดว์เฮาส์จอมาเลเวลหนึ่งนะครับผมมีตัวของเกิดชนิดไม่เทพภาคที่สองนะครับทั้งสองภาคเลยยุทซูบูทเบอร์แล้วก็โชชิมินซีรีส์นะครับซีซั่นนี้เขียนโชชิมินเรื่องเดียวเนาะ ตามนั้นนะครับก็ผู้กำกับคนบทประสบการณ์ไม่ใช่เลยก็ผู้กำกับก็พอมิดแล้วเนาะนะครับผมโตคนเขียนบทก็เขียนบทไม่ได้ดีมากมาย อันนี้ก็ต้องดูว่าในภาคนี้นะครับผมคนทั้งสองคนจะสามารถทำออกมาได้ดีแค่ไหนกันนะเพราะคนเดิมทั้งคู่เนาะโอเคครับโชจิมินผู้ผลงานผู้แต่งเดียวกันในเคียกะเราดูว่าภาคนี้จะเป็นภาคที่ยังไงบ้างนะครับตามนั้นเอาละเดี๋ยวเราพูดถึงความรู้สึกกันเลยนะแบบไม่สปอยเนื้อหานะครับก็ครับเผลอพ้นเนื้อหาไปแล้วกะครับเขาว่าขอไปแล้วปวงเพราะจากว่าบางทีก็ต้องพูดเนื้อหาให้คุณเข้าใจบริบทของมันบ้างนิดนึงนะตามนั้นนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่ายังไงก็หลุด <laughs> ผมพูดไปอย่างนี้ไปไอเสียงต่อไปยังไงหลุดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นระวังไว้หน่อยแล้วกันนะโอเคครับผมเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์โชชิมินนะครับผมวิธีการเป็นคนธรรมดาเนาะนะครับเรื่องย่อนะของภาคแรกและภาคสองนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกเรื่องย่อโคบาโตะคุงแล้วก็โอซาไนซังนะครับผมนักเรียนมัธยมปลายหนุ่มสาวที่แม้จะไม่ได้สนิทกันมากนะครับไม่ต้องการโดดเด่นในสังคมแต่มันก็เจอเรื่องประหลาดที่ต้องไขปริศนาร่วมกันครับผมก็เรื่องราวปานี้ของซีรีส์โชชิมินนั่นเองครับผมโอเค เอ็ม เอ แอล อันนี้ ดี บี List นะคะแนนทั้งสามที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่วิเศษมากสำหรับภาคนี้เนาะโอเคครับคะแนน เอ็ม แอล นะตอนนี้ล่าสุดนะครับหลังจากที่ฉายจบไปก็คือ แปดจุดศูนย์ห้า ครับเย็ดเค คะแนนสูงกว่าเฮียวกะยี่สิบสี่ ตอนโดยรวมทั้งหมดเลยนะเออตอนนั้นนะครับผม แปดจุดศูนย์ห้า นะครับผมคะแนนเฉลี่ยรวมกันสองภาคก็น่าจะประมาณแปดกว่า แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับผมประมาณนี้นะโอเคอันนี้ ดี บี นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดหกห้า ครับผมสวยหรูแล้วก็อลิสครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ได้ว่าณตอนนี้นะครับโชชิมินนับว่าเป็นคะแนนสูงที่สุดอันดับที่สามที่ไม่นับซีรีส์จีนนะครับตามนั้นแหละก็เรียกได้ว่าไม่ใช่เล่นนะครับหลังจากที่ฉายจบไปเนาะโอเคครับซีรีส์นี้มีจำนวนสิบสองตอนนะครับผมถ้ารวมกันก็รวมกันของซีรีส์ที่แล้วก็ประมาณยี่สิบสองตอนนะครับผมยี่สิบสอง ยี่สิบสามตอนนะยี่สิบสองมั้งหรือยี่สิบสามวะยี่สิบสอง ยี่สิบสองถูกแล้ว ยี่สิบสองนะครับตามนั้นแหละก็ประมาณนี้นะครับซีรีส์นี้ก็รอดูกันนะครับเป็นไงบ้างเนาะโอเคว้าโชชิมินโอ้โชชิมินอะในตอนแรกอะผมอะผมอะตอนแรกผมคิดไว้เลยนะว่าโชชิมินอะผมในใจเลยนะผมว่าแม่งจบสไตล์เหมือนเฮียวกะเว้ยในเรื่องราวอะไรต่างมากมายอะไรก็ตามบรรยากาศอะไรต่างอ่ะเพราะจริงๆแล้วเหมือนกันเลยคือสิ่งที่ผู้แต่งสิ่งที่เรื่องเฮียวกะโชชิมินเหมือนกันเลยก็คือช่วงครึ่งหลังอ่ะสนุกกว่าช่วงครึ่งแรกและจริงๆแล้วช่วงครึ่งแรกก็ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่แต่มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าช่วงครึ่งหลังเว้ยแต่ก็ต้องยอมรับว่าไอ้เรื่องราวที่มันบิ้วอารมณ์ช่วงครึ่งหลังอ่ะมันดีจริงๆแล้วถามว่าโชชิมินอ่ะในตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะเป็นสไตล์เดียวเฮียวกะเว้ยแต่ว่าพอผมดูไปอ่ะไอ้ห่าผมคิดผิดเว้ยแล้วผมพูดเลยนะผมไม่ประทับใจ โชชิมินเป็นซีรีส์ที่ดูยากนะเอาตรงคือมันก็ดูยากอะไรเพราะมันก็สไตล์อินดี้มากกว่าตัวเฮียวกะแล้วก็ art style การเล่าเรื่องอะไรต่างแม่งมีมากกว่าเฮียวกะเยอะอันนี้พูดตรงที่ผมเอามาเทียบกันเพราะว่าพูดแต่งเดียวกันนะเออตอนนั้นแหละแต่ แม่งก็เป็นอะไรที่ผมอยากจะพูดตรงนะ เพราะแม่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์เนี่ยแม่งสนุกขึ้นจากใจผมเลยเพราะอย่างแรกครับผมนี่คือซีรีส์แนวลึกลับที่ art style สวยมาก แนวลึกลับ school slice of life ที่ art style สวยมากเว้ยมันมีความชิลสบายสไตล์บรรยากาศเฮียวกะอะไรก็ตามที่เราคิดถึงกันเนี่ยแหละมันคือบรรยากาศที่เราคิดถึงกันเมื่อสมัยเราดูประมาณสิบปีที่แล้วอ่ะซึ่งมันก็นานแล้วนะเฮียวกะตอนนั้นอ่ะ คือแบบ บรรยากาศน่าคิดถึงแต่สิ่งที่เราได้เพิ่มเข้ามาคืออะไร art style การเล่าเรื่องหรือศิลปะการเล่าเรื่องที่มีการตัดบรรยากาศการเล่าเรื่องในสไตล์ของโชชิมินที่ รู้สึกว่าผู้รู้สึกว่า light novel โชชิมินจะแก่พอๆกันเฮียวกะเลยใช่ไหมหรือโชชิมินแก่กว่าวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพูดตรงว่าโชชิมินเป็นซีรีส์ light novel ที่นานแบบ novel ที่นานมาแล้วนะประมาณยี่สิบสี่ปีที่แล้วอ่ะคือพอๆกับยุคที่ผมตามคีโนะอ่ะคือโอ้โห นานชิบเป่งเลยตอนนั้นนะครับผมก็ บรรยากาศคิดถึงความรู้สึกต่างๆแล้วพอดูจบไปอ่ะ คือเข้าใจว่าโชชิมินจะหายไปแล้วสักพักอีกนานกว่าจะได้ดูภาคที่สองภาคที่สามอ่ะ แต่แบบ จบอย่างนี้ปุ๊บผมรู้สึกว่า มันก็อิ่มเอมดีแล้วก็มันอยากให้เราตามต่อดีแล้วก็ภาวนาให้ผู้แต่งมันแต่งนี้มันแต่งเลเวลนี้เร็วๆสิวะคือแม่งก็ต้องเคียวกาโชชิมินแม่งหายไปเป็นปีแล้วตอนเนี้ยคือมันหายยาวมาเลยจนผมรู้สึกว่าผู้แต่งมันไอ้นี่เปล่าวะตอนนั้นนะแต่ว่าแบบ เราดูไปดูมาเราเห็นว่าศักยภาพโชชิมินอะแม่งก็ยังเป็นซีรีส์ที่โนเวลแม่งยี่สิบกว่าปีแล้วนะแม่งก็ยังสามไม่สับแม่งก็ยังไม่สามารถแบบไม่สามารถตกยุคได้อะเข้าใจใช่ไหมคือมันไม่สามารถตกยุคได้ได้ที่บอกว่าไอ้เรื่องราวของงานแอนิเมชันในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ช่วยให้ผลงานเก่าๆเนี่ยมันช่วยทำให้ ผลงานเก่าๆเนี่ยมันเลยเป็นผลงานที่ไม่ตกยุคนะ แล้วพองานแอนิเมชันเราเสนอเรื่องราวต่างที่มันก็ถึงแม้แบบเข้าถึงยากแต่มันก็มีศิลปะในการเล่าแบบความเรียบง่ายของมันที่ผมรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของซีรีส์โชชิมินคือแม่งก็น่าเบื่อวอเฮียวกากับการเล่าเรื่องราวบางอย่างนี่แหละแต่การเล่าเรื่องของมันอะสิ่งหนึ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือก็แน่นอนศิลปะการเล่าเรื่องมันอะ is the best และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์โชชิมินอะมันเลยกลายเป็นซีรีส์ที่ผมรักและผมก็น่าเสียดายตัวละครนี้ที่สุดก็คือโอซันไน กับโคบาโตะ character ตอนแรกอะผมพูดเลยนะว่าโอซันไนคือ the แบกที่สุดเลยแล้วผมจะเสียดายมากถ้าโอซันไนไม่ได้เข้า character หญิงแห่งปีอะ แม่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากฮะโอซาไนไม่ได้เข้าเว้ยแต่พูดตรงว่าพอในภาคเนี่ยลักษณะเด่นของโคบาโตะหรือมีการขยายความเรื่องราวของโคบาโตะเช่นช่วง arc ครึ่งหลังเราจะแบ่งเป็นสองช่วงนะช่วง arc ครึ่งหลังเราจะเห็นเรื่องราวอดีตของโคบาโตะว่าทำไมโคบาโตะต้องมาอยู่กับตัวโอซาไนแล้วนิสัยที่โคบาโตะอะที่ตัวของแบบไอโคจิมะเคนโกะอะไอตัวของเคนโกะแม่งพูดกับตัวโคบาโกะว่านิสัยอดีตมึงไม่น่าแบบไม่น่าไอ้นี่เลยเว้ยมันเป็นยังไงแล้วเราก็ได้เห็นว่านิสัยโคบาโตะเป็นไงบ้างพออยู่โอซาไนเราเห็นตั้งแต่ในอดีตแล้วแบบตั้งแต่ในอดีตที่มันผ่านกันเรื่องช่วงข้างหลังที่มีลักษณะคล้ายกันตรงนั้นอะผมเห็นเลยว่า ไอ้เหี้ยตัวละครตัวละครสองคนนี้แม่งควรจะเป็นตัวละครคู่รักกันที่ ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อเรื่องครึ่งแรกก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าอะไรก็คือ ไม่จำเป็นต้องไปหาแบบไม่จำเป็นต้องไปแยกทางกันแล้วไปหาคู่ใหม่แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิมไม่ใช่อย่างนั้นนะเข้าใจใช่ไหม คือแบบเราดูเลยว่า character หลังจากช่วงแบบอ่ะครึ่งแรกแล้วมาสู่ครึ่งหลังในอดีตอะแล้วมาถึงปัจจุบันผมรู้เลยว่าไอ้ที่สองคนนี้มันก็ขาดกันไม่ได้เว้ยถึงแม้ในช่วงครึ่งแรกมันจะแยกกันอะแต่พอรูๆอารมณ์วิกฤตกรรมปุ๊บผมรู้สึกว่า แหมมันก็คู่กันมันก็ต้องคู่กันจริงๆก็แหละเพราะมันแบบแบบอะไรนะนิสัยนิสัยที่เหมือนกันมันดึงดูดเข้าหากันอะประมาณนั้นแหละที่คนเราชอบพูดกันอะแล้วแบบ โอซาไนก็อย่างนี้ถ้าโคบาโตะไม่ห้ามโอซาไนโอซาไนก็จะทำอีกแบบนึงถ้าโอซาไนไม่ห้ามโคบาโตะโคบาโตะไม่แสดงสีหน้าเหมือนในอดีตอะ <laughs> แบบ เออไม่อย่างนั้นจริงเว้ยแต่แบบ character มันก็มีเสน่ห์จริงและโคบาโตะก็มีเสน่ห์มากขึ้นในภาคนี้จริงในการซีเล่าเรื่องอดีตตามแต่ว่าผมพูดถึงครึ่งแรกก่อน ช่วงครึ่งแรกมันเป็นซีรีส์ที่ดึงศักยภาพโอซาไนที่สุดเพราะเรื่องเล่าของมันมันคือเรื่องราวช่วงท้ายตอนที่สิบช่วงตอนที่สิบซีซั่นแรกนะ นะครับช่วงครึ่งแรกนะครับองอ่างอันนี้ที่มันอ่านที่มาสี่คนอะที่เราเห็นตามปกนั่นแหละเออโจโกโรยูกิแล้วจะมีตัวของทาคาฮิโกะเวนะแล้วก็ไอนากามารุอ่าโฮคิโกะเนาะตามแล้วนะครับที่เราแบ่งกันว่าอ่าตัวโคบาโตะอยู่ตรงนี้ผู้หญิงคนนี้ตัวของโอซาไนอยู่กับผู้ชายคนเนี้ยมันจะมีเรื่องราวการเสิร์ฟขยายช่วงครึ่งแรกที่ เป็นการฆ่าตัวละครนี้ทิ้งหายไปเลยเว้ย และเป็นการฆ่าที่มันมีชั้นเชิงและมีมิติการเล่าเรื่องซึ่งพูดตรงว่ามันก็เป็นผลพวงมาจากการเล่า Easter egg ในเวอร์ชัน โอ พี ด้วยใน โอ พี แล้วก็ในการพูดบทสนทนาบางอย่างสิ่งหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์โชชิมินเข้าถึงยากอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องจำบทสนทนามันเกือบทุกอย่าง จริงๆไม่งั้นคุณจะลืมว่าเอ๊ะทำไมตัวละครอ่าทาคาฮิโร่ทาคาฮิโกะพูดแบบแปลกวะทำไมไอตัวของนากามุระไอโทกิโกะพูดแบบแปลกวะหรือโอซาไนพูดตรงนี้แปลกๆวะเอ๊ะมันเคยพูดหรือเปล่าวะตรงเนี้ยฉันเคยพูดหลายแบบมันจะมีประโยคที่แบบฉันเคยพูดตรงนี้จำไม่ได้หรอแบบเอ๊ะ เออถ้าใครไม่ได้จำประโยคสนทนาตรงนั้นอะแม่งจะลืมไปว่าเอ้ยมึงเคยพูดตอนไหนหรอวะอะไรนะหรือโคบาโตะพูดตรงเนี้ยมันจะมีการเริ่มกันตรงนี้อยู่ซึ่งอาจจะมีขยายความบางอย่างที่เราไม่เข้าใจและมาขยายความเรื่องราวในช่วงข้างหลังในอดีตที่เราเห็นกันมาต่างมากมายนะแต่แบบ มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องโฟกัสเรื่องอะไรจริงผมเลยบอกว่ามันเข้าถึงยากกว่าเคียวกะไง เออเข้าใจใช่ไหม แต่อารมณ์ความรู้สึกอะผมพูดเลยว่าผมดูโชชิมินมีความสุขมากกว่าเฮียวกะเพราะสไตล์การเล่าเรื่องมันดีกว่าจริงๆ แต่มันเข้าถึงยาก และมันเป็นซีรีส์ชวนงงจริงๆที่ผมไม่ซีรีส์เนี่ยมันไม่ได้สูงมากมายขนาดนั้นในระดับที่กลางๆในระดับที่ดีค่อนไปทาง very good เออเข้าใจใช่ไหมค่อนไปทาง very good มันจะมี good กับ very good ผมค่อนไปทางที่ good กับ very good ตามนั้นเพราะเหตุผลหนึ่งของซีรีส์โชชิมินก็คือ ผมว่าศิลปะการเล่าเรื่องบางทีมันดูอินดี้เกินไปจนผมรู้สึกว่ามันยากยากเกินไปถ้าที่ว่าโชชิมินอะไอภารกิจหรือปริศนามันการเล่าเรื่องมันเล่าง่ายมากเลยนะแต่บางอย่างผมรู้สึกว่าเข้าถึงยากและการบิวอารมณ์มันอะที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ดีมากเกินเกินไปขนาดนั้นเช่นเรื่องราวของคู่สองคนเนี่ยที่ตัวของฮารุโกะกับโคอิโกะในการปูมาผมรู้สึกว่าถ้าเขาโฟกัสกับตัวละครโคอิโกะมากขึ้นที่เราไม่ต้องไป ส่อง โอ พี หรืออะไรก็ตามอะผมว่ารายละเอียดอะไรต่างเราจะอินกับเรื่องราวคู่นี้มากกว่านี้เรารู้สึกว่าช่วงครึ่งแรกมันไปโฟกัสกับคู่โอซาไนกับคู่ตัวของทาคาฮิโกะมากเกินไปหน่อยมันเลยเป็นน่าเสียดายแต่เข้าใจมันอยู่มันอยู่เป็นมันเป็นคู่ของเนื้อเรื่องอ่านอยู่ตรงเนี้ยแต่คู่โคบาโตะคู่ทาคาฮิโกะก็สำคัญไม่ไม่ต่างกันเลยนะ ตอนนั้นมันเลยเป็นปัญหาตรงนี้เฉยแล้วก็ช่วงข้างหลังเดี๋ยวเราค่อยพูดฟังแต่ช่วงแรกเป็นช่วงที่เผย character โอซาไนที่ดีที่สุดแล้วรู้สึกว่าทำไมเราถึงรัก character โอซาไนทำไมเราถึงเราถึงชอบเสน่ห์โอซาไนเพราะมุมกล้องศิลปะการเรื่องนักพากย์มันมีมิติที่บิวอารมณ์ให้ตัวละครโอซาไน แม่งโคตรมีเสน่ห์ที่สุดเลย ถ้าเราพูดถึงตัวละครหญิงนะ ตัวละครหญิงซีซั่นเนี้ยโอซาไนคือหนึ่งในสามครับ ปฏิเสธไม่ได้เว้ย อันนี้จริง และผมอยากให้กรรมการหลายๆคนที่เอานอมินีเรื่องนี้เข้ามาเอาโอซาไนเข้าพอมิติของ character หญิงซีซั่นนี้โอซาไนคือ number three นะครับผมคือหนึ่งในสามนะครับ ก็จะมีโอลีแคปกับตัวของแอนเชลี่อะตามนั้นที่ผมพูดกันแต่อันนี้ก็ต้องพูดว่า มึงต้องเอาโอซาไนเข้า เอาตรงเอาโอซาไนเข้าเออตามนั้นและซีนช่วงอัดสุดท้ายที่ทำให้ทั้งสองคนกลับมาอีกครั้งนึงมันคือซีนที่โอซาไนเผย character แล้วตอกหน้าขยี้มันอย่างหนักคือแบบ oh my god ซีนนี้คุยกันสนุกชิบหายและเป็นซีนที่บิวอารมณ์ซาวประกอบอะไรต่างน่ากลัวมากขึ้นซึ่งยอมรับตรงครับผมซีนนี้ดีมาก มาช่วงครึ่งหลัง ช่วงครึ่งหลังสิ่งที่ผมชอบก็คือมันเป็นการเล่าไทม์ไลน์การเล่าเรื่องในอดีตปัจจุบันที่ตัดเข้าหากันได้อย่างยอดเยี่ยมมาก คุณเคยดูเมเมโต้ไหมครับโอ้โหก็โคตรเก่าเลย เออหนังยุคแรกๆของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ โชชิมินเล่าสไตล์อย่างนั้นแหละ <laughs> อย่างนั้นแหละไม่ใช่ Inception เว้ยเมเมโต้ มันการเล่าสไตล์กันคือมันคือในเรื่องเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันแต่เล่าในเชิงในอดีตที่มาเทียบกับปัจจุบันและพอเล่าในอดีตปุ๊บก็มาเคลียร์ก็เข้าสู่ในเรื่องเคลียร์ในเรื่องในอดีตที่ผ่านมาจนปัจจุบันตรงนั้นอะไม่เป็นการตัดสอนเนื้อหาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บที่เราในเรื่องว่าโคบาโตะโอซาไนเจอกันได้ไง และสมบูรณ์ และเป็นการบทสรุปที่ มันก็ค่อนข้างที่จะเศร้าแล้วหดหู่อะไรบางอย่างเหมือนกัน แล้วทำให้ character ตัวร้ายหรือการเคลียร์คดีตรงเนี้ย มันสมเหตุสมผลแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ รู้สึกไม่ชอบ character ตัวร้ายขนาดนั้นที่มันโผล่เป็น character คนร้ายขนาดนั้น แต่เราเข้าใจเหตุผลหรือการกระทำหรือความรู้สึกบางอย่างที่มันมีความ is real หรือมีความคิดเหมือนมนุษย์ที่ผมรู้สึกว่า เราโกรธเราก็โกรธไม่ลงอ่ะถึงแม้มันจะค่อนข้างที่อยากจะทำร้ายโคบาโตะเลยผลค่อนข้างที่จะแบบ เออ มันไม่มีเหตุผลอ่ะแต่ว่าความรู้สึกของความโกรธหรืออารมณ์อะไรต่างๆมากมายอ่ะเราเข้าใจการกระทำของมันจนรู้สึกว่ามันเป็นตัวร้ายที่มันมีมิติถึงแม้จะโผล่มาแค่สั้นๆอ่ะแต่ก็ต้องพูดว่ามันมีการหยอดมาตั้งแต่อันนี้แล้วว่าไอ้ character ตัวละครเนี่ยเราถ้าเราสังเกตกับมันนะเราจะบอกว่าไอ้แค่ character ตัวละครนี้มันแอบแปลกๆบางอย่างวะแล้วแบบเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าวะ แล้วพอแบบ พอแบบพอตัวของโคบาโตะโอซานายแม่งเผยตัวร้ายแบบกูว่าแล้วนั่นไงอ่ะทำไมแม่งแปลกๆว่าโอ้ชัดเจนกูแบบตบมือให้เลยแม่งเนียนชิบเป่งเลยแล้วสุดท้ายก็เป็นบทสรุปเรื่องราวที่ องค์ประกอบอะไรต่างๆมากมายในช่วงครึ่งหลังอ่ะแม่งโคตร perfect เว้ย ถึงแม้จะไม่ใช่ที่สุดเพราะเรื่องราวของมันอ่ะผมพูดเลยว่าบางอย่างมันก็ยืดเกินไปจริงแหละไอ้ช่วงเดือนท้ายนี่แบบ ถ้าเขาเล่าละเอียดมากกว่านี้หรือเล่า character ของโอซานายว่าไปทำอะไรมาก่อนมากกว่านี้ผมว่า เราจะรักเราจะอินเรื่องราวของมันมากกว่านี้นะคือโอเอ่อตัวของโชจิมินถึงแม้ว่าผมจะชอบเรื่องราวในเช่นแบบในตอนที่สิบที่มีการแบบพูดปรัชญาพูดแบบความคิดอัตนัยปรนัยบางอย่างที่ตัวโอซานายพูดไปอะแต่เรามีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวทั้งหมดสิบสองตอนที่ผ่านมาน่ะมันดีใครบ่าพระอะไรจริงมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอินเองกับโชชิมินมากก็จริงแต่เรื่องราวของมันนะมันเป็นมหาลัยจริงคือศิลปะมันดีเว้ยแต่ศิลปะที่ตัวของอ่าโชชิมินอ่ะมันมีรายละเอียดที่มันมากเกินไปอ่ะจนผมรู้สึกว่าปัญหาของการเล่าเรื่องที่ คือคุณไม่ต้องเน้นศิลปะขนาดนั้นได้ถ้าคุณเล่าเรื่องให้เรารู้สึกว่า มันไม่น่าเบื่อ มันจะโอเคมากกว่านี้เว้ยเพราะสิ่งที่หนึ่งที่ทำให้โชจิมินเนี่ยถึงแม้ศิลปะมันจะสวยงามมากแต่ผมรู้สึกว่าไม่ต่างจากเคียวกะก็คืออารมณ์ความรู้สึกเรื่องราวของมัน แม่งมีเรื่องราวความรู้สึกเซสไลที่พอๆกันเลยครับ พอๆกันเลยจริงเว้ยเพียงแต่ว่าศิลปะของโชจิมินเยอะกว่าแค่นั้น เออประมาณนั้นอะแค่นั้นเลยครับจบเพราะฉะนั้นอะสำหรับผมพูดเลยว่าโชชิมินในช่วงภาคที่สองเนี่ยดีจริงๆมันขยายความ character เรื่องราวรู้สึกว่าเรารัก character โอซานะรักโคโรโตะมากขึ้นเรารักตัวละครเสริมที่ตัวละครเสริมถึงแม้จะโผล่เรื่องราวช่วงอ่านสั้นๆเรื่องราวต่างๆแต่เรื่องราวตัวละครเสริมก็ช่วยมิติเรื่องราวสามารถสร้างสีสันเรื่องราวในซีรีส์โชชิมินมันมีมิติการเล่าเรื่องอะไรต่างๆที่มันมีแล้วกว่านี้แต่น่าเสียดายที่ บางทีความเป็นศิลปะหรือความเป็นสไตล์การเล่าเรื่องที่มันแบบมันอาจจะดูมากเกินไปบางอย่างแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณขยายความเรื่องราวหรือรู้สึกอินเรื่องราวกว่านี้ที่ทำให้ซีรีส์เนี่ยแม่งไม่น่าเบื่อแบบอารมณ์ความน่าเบื่อแม่งก็แทบไม่ต่างอะไรจากเฮียวกาผมรู้สึกว่าถ้าเขาบิวเรื่องราวของเนี้ยผมว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่มันมีความสุขกว่านี้แต่ถามว่าโชชิมินมาประมาณนี้ถือว่าดีมากเลยไหมก็ดีจริงๆตอนนั้นครับผมผมมีความสุขมากในการดูโชชิมินในความรู้สึกผมนะโอเคครับส่วนเรื่องงานแอนิเมชันก็ราบิเทตผมพูดไปแล้วล่ะในด้านของเนื้อหาเนาะงานก็ดีมากจริงๆคือแบบ มันทำให้ผมรักทาบิเทตมากขึ้นและผมอยากรู้ว่าผลงานในอนาคตที่ราบิเทตทำจะทำเรื่องอะไรและสไตล์งานภาพเป็นไรอันนี้ก็เราดูกันครับส่วนเรื่องดีไซน์ตัวละครจะพูดถึงว่าดีไซน์ตัวละครของโชชิมินนะถึงแม้จะเป็นดีไซน์ที่ธรรมดาแต่องค์ประกอบอะไรโดยรวมทั้งหมดอะมันเลยเป็นซีรีส์ที่น่าจดจำมากๆ character ที่น่าจดจำมากๆก็ไม่ต่างจากฮิโอกะฮิโอกะเราจำตัวละครนางเอกที่แบบฉันน่าสงสัยจริงนะคะจนถึงวันนี้ได้ถ้าคุณเคยดูอะตามนั้นนะครับฉะนั้น character ตัวละครซีรีส์นี้มีเสน่ห์มากโดยเฉพาะสองคนก็คือโคบาโตะกับโอซาไนนะครับก็โดของ character นะครับดีไซน์ก็คือไซโตอิชินะครับแบ็กฟ็อกโคโคโรโยโฮนะครับเรือไลซูเปอร์สตาร์นะครับแล้วก็มีออกแบบตัวละครรองก็คือกุชิเคนมายุนะครับทำมาแล้วบอกเพื่อนนะครับตามนั้นส่วนเรื่องนักพากย์เนาะ คือน่าเสียดายที่โชชิมินไม่มีพากย์ไทยนะผมอยากให้มันมีมากเว้ยนะผมอยากให้มีมากจริงผมอยากรู้ว่าใครจะพากย์โอซาไนเพราะโอซาไนอ่ะคือพูดตรงว่าถ้าเราพูดถึงการบ้านพากย์อ่ะ โอซาไนเหนื่อยสุดนะ ผมอยากให้มีพากย์ไทยแล้วผมอยากรู้ว่าคนที่รับพากย์ไทยโอตัว character โอซาไนอ่ะเขาจะมีกลิ่นที่ทำให้ character โอซาไนมัน มันมีเสน่ห์พอๆกับการดูเสียงญี่ปุ่นปกติอ่ะ อยากเห็นนะแต่ไม่มีทางเพราะว่าทีมเซนพากย์ไทยค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้พูดตรงนะเลิกเลิกอนิเมะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือแบบเอาตอนนี้พูดตรงเลยนะตอนนั้นนะครับโอเคโคบาโตะครับอุเมดะชูริจิโร่นะครับผมโอซันไนครับผมโยเมะฮินะนะครับผมโคจิมะครับไม่ใช่โคจิมะไอ้นี่นะเดสแตนนี่นะเอ่อโคจิมะคินโกะครับผมพูดเลยครับว่ามาโคโตะครับผมโดจิมะชิสโตะนะครับผมอโซชิกะนะไอพีสามไม่ค่อยโผล่มาแล้วแต่พูดไปก่อนแล้วกันอุเอโนะนะครับผมอุเอนิชิเทเปนะครับผมโทคิโกะนะครับนากามุระโทคิโกะนะครับนากามุระโทคิโกะนะ ยามาโตะโยเมะนะครับผมนักพากย์ครับพากย์ได้ดีหมดทุกตัวละครครับโดยเฉพาะโอซาไนครับผมยูเมนาฮินะครับผมพากย์ดีมากก็ติดนักพากย์หญิงแห่งปีเรียบร้อยแล้วนะผมพูดตรงเลยถ้าไม่ติดนี่ผมโกรธนะเพราะนักพากย์ดีชิบหาย <laughs> ตอนนั้นนะครับผมโอเคเพลงเปิดไม่ปิดเพลงเปิดคาสจินโดโยชิโยรุชิกะครับผมขาเซนาเนี่ยเลยโอ้โห คือเพลงเปิดของ อี วี อี อ่ะของไออ่ะผมก็ชอบนะแต่คาเซจินอ่ะ เพลงดีชิบหายงานแอนิเมชันอะไรต่างถ้าเพลงเปิดโชชิมินไม่ติดนอมินีเพลงเปิดนะกูจะด่าให้ยับเลย เพราะใครหลายคนดูเพลงเปิดโชชิมินก็รู้เยอะว่านี่คือเพลงเปิดของปีเพลงเปิดแห่งปีสองพันยี่สิบห้า ถ้ามึงไม่มีใครเอาเข้าเรื่องนี้เข้านะกูโกรธนะเว้ยบอกไว้ก่อนนะ Crunchyroll เลยตัวดีกูรอดูเลยถ้ามันไม่เอาเรื่องนี้เข้านะกูตีให้ยับเลยนะบอกไว้ก่อนแล้วก็ Anime Trending Reddit ด้วยรอดูแล้วกันนะตามนั้นนะครับเพลงปิดครับ Sugar Ridden ตัวของยานางินะอินะอ่าเป็นเพลงเปิดสไตล์งานแอนิเมชั่นคือเอาสถานที่จริงนะแต่ว่ามันคือสไตล์ของโชชิมินเลยล่ะคืองานมันสวยนะแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นหรอกแต่เพลงมันดีนะครับตอนนั้นแหละส่วนเพลงเปิดไม่ต้องพูดถึงแล้วแม่ง the best ตอนนั้นครับผมส่วนเรื่อง sound ประกอบครับโอบาโตะคาไคโรครับของเนเวอร์แลนด์ sound ประกอบโชชิมินสุดยอด ผมแนะนำนะไปคุณไปลองฟังหน่อยครับเพราะว่า sound ประกอบเต็มออกแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนั้นแหละโอเคก็ sound ประกอบก็ได้คนที่ได้ฟังในเพลงเปิดนี้คนที่ได้ฟังในคลิปนี้ด้วยแหละแต่ว่าไม่ได้ยินมากอะไรนะเราเป็นบิวอารมณ์ประกอบเฉยๆแต่ว่าก็ไปลองลองหาฟัง sound ประกอบเต็มกันได้นะโอเคครับสรุปคะแนนโชจิมินซีรีส์ซีซั่นสองนะครับก็ รู้สึกจะพูดคุยก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะยี่สิบห้านาทีก็ขอบคุณที่รับฟังกันด้วยนะครับตอนนั้นก็พูดก็จบประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วแหละโอเคโชจิมินเป็นซีรีส์ลึกลับนะครับจากผู้แต่งในการเฮียวกะนะครับกับเรื่องราวที่ทั้งสองคนหนุ่มมัธยมปลายที่อยากจะอยากจะทำตัวเป็นคนธรรมดานะครับแต่ว่ามันจะเจอเรื่องประหลาดที่ต้องไขปริศนาร่วมกันนะครับก็นับเป็นซีรีส์เรื่องราวที่เป็นปริศนาเรื่องราวที่เชื่อมกันทุกๆอย่างตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่อ่าสิบสองของตอนที่หนึ่งของซีซั่นหนึ่งและถึงตอนที่สิบสองของซีซั่นสองรวมกันยี่สิบสี่ตอนมีการเชื่อมเรื่องราวอะไรต่างมากมายที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มีเสน่ห์น่าติดตามมากบวกกับศิลปะการเรื่องสไตล์การเล่าเรื่องของที่รามิเตะทำมางานเรื่องนี้สุดยอดมากและ character ตัวละครที่โคตรมีเสน่ห์ของโอซาไนและโคบาโตะทำให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมดูแล้วแล้วก็คณีด้วยนะที่เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ feel good มากถึงแม้จะเข้าถึงยากแต่ผมดูแล้วมันก็ feel good จริงๆแต่ก็ต้องยอมรับตรงๆนะทุกคนเนาะมันก็เป็นอะไรที่เป็นซีรีส์ที่มันก็เฉพาะทางจริงๆนั่นแหละเฉพาะทางจนน่าเสียดายว่าคนจะมีภาคไทยอ่ะ คือมันไม่ได้มีกระแสเหมือนเฮียวกาเพราะเฮียวกายุคนั้นมันก็บูมจริงๆแหละแต่โชชิมินผมรู้สึกว่าน่าเสียดายที่กระแสน้อยมากจริงถึงแม้จะมีอ่าคอมมูอนิเมะหรืออ่าช่องอนิเมะหรือเพจอนิเมะค่อนข้างจะแนะนำโชชิมินเพราะว่า มันก็เป็นอะไรที่ น่าคิดถึงเฮียวกาจริงๆแหละในการดูโชชิมินแหละแต่ก็พูดตรงครับผมเรื่องราวซีรีส์นี้มีรายละเอียดอะไรต่างที่ผมรู้สึกว่าถ้าเขาสามารถขยายความเรื่องราวที่ดีมากกว่านี้ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากกว่านี้แต่เราบอกครับว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้โชชิมินมีเสน่ห์มากก็คืองานแอนิเมชัน art style ที่ very good มากครับตามนั้นแหละโอเคโชชิมินครับซีซั่นสองครับ เจ็ดจุดห้า ครับผมว้าว ผมประทับใจ ผมประทับใจเว้ยถึงแม้ผมจะพูดว่าการเล่าเรื่องมันจะไม่สุดแต่โชชิมินผมประทับใจกับการดูโชชิมินเว้ยเพราะอย่างแรกเลยเสน่ห์ตัวละครอย่างแรกเสน่ห์ของเนื้อเรื่องที่มันอยู่ความสบายน่าเบื่อน่าเบื่อแต่ความเรียบง่ายเรียบง่ายต่างแต่ความเรียบง่ายงานมันบวกกับ art style การเล่าเรื่องที่ทำให้ความเรียบง่ายของมันอ่ะมันเจ๋งและมัน work แล้วกูไม่ต้องพูดถึงเรื่องต่อไปใช่ไหม ตอนนั้นนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับตรงนะครับว่าโชชิมินก็ยังเป็นซีรีส์เข้าถึงยากแล้วก็ยังมีปัญหาที่ไม่โชชิมินไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ perfect มากในเคียวกะนะถึงแม้ว่าผมจะชอบโชชิมินมากกว่าเคียวกะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งชัดเจนก็คือไอ้ความซับซ้อนหรือการสื่อดีของความซับซ้อนที่ทำให้รู้สึกว่าปัญหาของความน่าเบื่อและการปูเรื่องราวที่มันนิ่งๆเรียบๆอะไรต่างที่มันสามารถบิ้วอารมณ์เนื้อหากว่านี้ได้ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้อะไรมากกว่านี้ตามนั้นนะครับผม แต่ก็อย่าลืมนะบอลครับตั้งแต่ตอนที่หนึ่งของซีซั่นหนึ่งยันตอนที่สองซีซั่นสองรวมกันยี่สิบสองตอนที่มันมา ผมมีความสุขในการดูโชชิมินเหลือเกิน และน่าเสียดายที่โชชิมินหลังจากนี้ก็จะไม่มีต่อ จนกว่าผู้แต่งจะเขียนนิยายจนทำซีซั่นสามได้ โอ้ตอนนั้นผมว่าน่าจะอีกนานเลย แต่ว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้ผ่านไปสิบปีโชชิมินก็ยังเป็นซีรีส์ที่ผมยังคิดถึงเหมือนเดิมครับตามนั้นแหละโอเคผมยังไม่ได้พูดคะแนนใช่ไหมเอาพูดไปแล้ว <laughs> ตอนนั้นครับโอเคโชชิมินซีรีส์ครับผมให้ เจ็ดจุดห้า ถามว่าเหมาะสมไหมเหมาะสมกับโป้งครับถามแนะนำไหม ถึงแม้จะเป็นซีรีส์ที่เข้าถึงยากกว่าเคียวกะ แต่ยอมรับตรงครับ ผมก็ยังแนะนำให้คนดู เพราะผมแนะนำเพราะว่ามันมีแอนิเมชันการเล่าเรื่อง และก็ character ที่เป็นเสน่ห์มากฉันก็ลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับ ตามนั้นแหละถึงแม้จะน่าเสียดายจะไม่มีพากย์ไทยก็ตามทีเนาะขอให้มันมีเถอะนะสักวันหนึ่งเนาะตามนั้นนะครับโอเคโชชิมินซีรีส์ครับโชชิมินมีการออกธรรมดาซีซั่นสองครับผมให้ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบครับผมโอเคเจอประสบการณ์รีวิวแม่ส่วนนี้ครับกับรายการรีวิวแม่มาต่อนะถ้าชอบตามได้แล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นนั้นก็ติดตามชมโอเคซึ่งก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย